สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกแล้วนะครับ หลังจากผมปล่อยคลิปไปเมื่อวานนะครับ ก็มีคนสนใจมาดูพอสมควรนะครับ วันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ สั่งจาก Lazada ครับ status ตรงขนส่งตรง แพ็กเกจเรียบร้อยดี จริงๆเขาจะมาส่งแต่เมื่อวานผมไม่อยู่บ้านนะเมื่อวาน เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ วันนี้ก็ใช้คัตเตอร์ของคางหมูของโทโต้นะฮะ ของดีนะครับ ราคาย่อมเยา เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่าสินค้าตัวนี้จะเป็นอะไรตรงตามที่เราสั่งไหมครับ เดี๋ยวนี้คนนิยมในซอยบ้านผมเนี่ยคนนิยมสั่งของออนไลน์กันเยอะนะ โอเคมาแล้วครับ นี่นะครับ จากที่เคยรีวิวกรองแอร์ของ Toyota นะครับ ตอนนี้ก็เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เขาก็ส่งมาครบนะฮะ ผมก็เวลาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที ผมก็จะสั่งซื้อนะฮะ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ถึงสองร้อยนะครับ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ อย่าประหยัดเรื่องกรองนะฮะ ให้ใช้ของแท้นะครับ น้ำมันเราใช้น้ำมันดีๆ กรองเราก็เอากรองแท้ด้วยนะครับ เพราะว่าคุณภาพของกระดาษหรือว่าการกรองนั้นก็จะดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกรองแอร์เล็กไอ้กรองเครื่องมันเครื่องนะฮะ Oil Filter เก้าศูนย์เก้าหนึ่งห้า วาย แซด แซด เอ็น สอง นะครับ นี่นะครับตัวนี้ เขามีสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกรองน้ำมันเครื่องเล็กนะฮะ ใช้ได้หลายรุ่นนะฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีตัวกรอง ซึ่งผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ถ้าเป็นกรองแท้เนี่ยราคาประมาณไม่ถึงสองร้อยนะครับ เกือบสองร้อยลบนะฮะ ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ก็คือว่าเขาจะมีจระบี นี่นะฮะ เขาจะมีจระบีที่โอลิงนะฮะ เขาจะมีจระบีที่โอลิง เป็นจระบีสีขาวนะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็จะมีจระบีสีขาวใส่มาด้วย ราคาก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถามว่าตัวห้าหกสิบบาทก็ใช้ได้ครับ ก็แล้วแต่กระเป๋าใครกระเป๋ากระเป๋ามันนะครับ แต่ถ้าจ่ายได้ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นของแท้นี้นะครับ เป็นของ Toyota ซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือนะครับ กล่องก็จะเป็นสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ยโอลิงก็จะมี มีจระบีสีขาวนะครับ นี่นะครับ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อกรองน้ำมันเครื่องแท้จาก Toyota นะครับ กล่องก็เป็นตามนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใช้น้ำมันดีๆนะครับ ผมก็อยากแนะนำให้ใช้กรองน้ำมันแท้นะครับ นี่นะครับ ใน Lazada มีขายไม่ต้องขับรถไปซื้อที่ไหนแล้วครับ ไม่ต้องไปร้านอะไร ออนไลน์เลยชำระเงินปลายทางหรือว่าจะชำระผ่าน Wallet ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ